Welcome to Thai SME Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai SME Podcast จากบทความที่เราได้นำมาเล่าโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน ทันทุกกระแส และได้ความรู้เรื่องธุรกิจ ต้องเรียกได้ว่าการระบาดของโรคโควิด -19 ถือว่าเป็นฝันร้ายของหลายธุรกิจเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะกระทบกับธุรกิจท่องเที่ยวแล้ว ยังส่งผลกระทบกับธุรกิจแลกเงินอย่าง SuperRich เนื่องจากนักท่องเที่ยวได้หายไป EP ที่ 48 นี้จะพาคุณผู้ฟังมาดูว่า SuperRich จะมีแผนรับมือกับสถานการณ์แบบนี้กันยังไงค่ะ ทางรอดทางรุ่ง SuperRich โมเดลเงินยุค New Normal การระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบโดยตรงต่อธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หลายคนอาจคิดว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คงหนีไม่พ้นธุรกิจโรงแรม ที่พัก และธุรกิจสายการบิน แต่จริงๆ ยังมีอีกธุรกิจที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน ก็คือธุรกิจรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ บริษัทรับแลกเงินที่หลายคนคุ้นเคยมานานอย่าง SuperRich สถานการณ์เป็นอย่างไร วันนี้เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์จะมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ SuperRich สีส้มเป็นชื่อเล่นของ SPR SuperRich 1965 บริษัทรับแลกเงินที่หลายคนคุ้นเคยกันมานาน โดยเฉพาะคนกรุงเทพเพราะเริ่มทำธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตั้งแต่ปี 2508 โดยคุณวิบูลย์ ตันติเวชยานนท์แรกเริ่มใช้ชื่อว่าร้านจิตพาณิชย์ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจครอบครัว แต่ขณะที่กิจการกำลังลำบาก บวกกับเจอเหตุการณ์ถูกโจรปล้นจนเสียหายหนัก คุณวิบูลย์และภรรยาจึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อมาเป็น SuperRich และใช้สีส้ม เนื่องจากเป็นสีมงคลเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย จุดเปลี่ยนสำคัญของ SuperRich สีส้ม เริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณปิยะตันติเวชยานนท์รุ่นลูกเข้ามาบริหาร พร้อมสโลแกนของแบรนด์ไว้ว่า Think of Money Exchange Think of SuperRich โดยริเริ่มความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในวงการนี้ เริ่มจากการขยายสาขาเข้าห้างที่บิ๊กซีราชดำริในปี 2544 ตามมาด้วยการเปิดที่สถานี BTS ชิดลม ทั้งนี้เพื่อทำให้ลูกค้าเข้าถึงบริการง่ายขึ้น และให้บริการได้ยาวขึ้น เพราะมีเวลาเปิดและปิดที่นานขึ้น ในวันนี้บริษัท SuperRich Currency Exchange จำกัด คือผู้ให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ในอัตราแลกเปลี่ยนที่ได้มาตรฐานสูงที่สุดในประเทศไทย แต่พอเกิดการระบาดโควิด -19 จึงส่งผลให้ SuperRich สีส้มกำลังเจอฝันร้าย ขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างพิจารณาแผนการปิดสาขาและจุดให้บริการแลกเงิน เพื่อบริหารจัดการต้นทุนให้บริษัทบาดเจ็บน้อยที่สุด เนื่องจากปัจจุบันบริษัทมีค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกในแต่ละเดือนประมาณ 4 ล้านไปจนถึง 8 ล้านบาท โดยไม่มีรายได้เข้า เนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ที่มีการล็อกดาวน์ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกประเทศ ทำให้ธุรกรรมทั้งฝั่งซื้อและขายเงินตราต่างประเทศหายไปกว่า 5% ปัจจุบันบริษัทมีสาขาทั้งหมด 40 แห่ง โดยภายในสิ้นปีจะหมดสัญญาเช่าประมาณ 5-6 แห่ง ซึ่งบริษัทอยู่ระหว่างเจรจาต่อรองกับเจ้าของพื้นที่ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้าง ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาบริษัทได้ปิดสาขาที่หัวหินไปแล้ว ส่วนที่ภูเก็ตปิดชั่วคราว ซึ่งต้องรอดูสถานการณ์ที่ทางการจะปลดล็อกท่องเที่ยวให้เป็นเฟส 3สำหรับแนวโน้มการฟื้นตัวของธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ คุณปิยะตันติเวชยานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท SuperRich เคอเรนซีเอ็กชแนนจำกัด ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆว่า เนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อในต่างประเทศยังไม่ดีขึ้น ซึ่งหากสถานการณ์ลากยาว คาดว่าจะเห็นธุรกิจแลกเงินต้องปิดตัวและพนักงานตกงานอีกมาก โดยปัจจุบันมีผู้ประกอบการได้รับใบอนุญาตราว 2,000 สาขามีพนักงานเฉลี่ย 20 คนต่อแห่ง ซึ่งหากธุรกิจไม่สามารถไปต่อได้ จะเห็นคนตกงานราว 20,000 คน ช่วงไตรมาสแรก ยอดการแลกเงินตราต่างประเทศยังเติบโตได้ดี แต่มาดิ่งลงอย่างหนักในช่วงไตรมาสที่ 2 ซึ่งในช่วงเดือนเมษายน ยังมีวอลุ่มเข้ามาประมาณ 1,000 ล้านบาท และหล่นลงมาเหลือ 700 ล้านบาทในเดือนพฤษภาคม ขณะที่เดือนมิถุนายนได้หล่นลงมาอยู่ที่ราวๆ 400 ล้านบาทไปจนถึง 500 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งบริษัทยังคาดการณ์ว่าทั้งปีน่าจะมีวอลุ่มการแลกเงินอยู่ที่ประมาณ 5,280 ล้านบาท เทียบกับช่วงปกติที่มีวอลุ่มเฉลี่ยปีละ 100,000 ล้านบาท หรือตกราวๆเดือนละ 9,000 ล้านบาท สำหรับแผนการฝ่าวิกฤตในระยะข้างหน้า SuperRich เตรียมปรับองค์กรด้วยการ transform ไปสู่ธุรกิจใหม่ในระบบดิจิทัล ผ่านแพลตฟอร์มรับซื้อแลกเงิน เช่น นำสินค้าหรือเงินดิจิทัลมาแลกเป็นเงินสกุลต่างๆ แต่ต้องรอประเมินสถานการณ์ว่าน่านฟ้าจะกลับมาเปิดได้มากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติจะมีเข้ามาบ้างหรือไม่ เพื่อดูว่ามีความคุ้มค่าพอที่จะ transform ตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ แต่เชื่อว่าถ้าสนามบินกลับมาเปิดด้วยชื่อเสียงของ SuperRich ลูกค้าจะมาหาอย่างแน่นอน แต่แผนเฉพาะหน้าของ SuperRich สีส้มในเวลานี้คือทำตัวเองให้อยู่รอด หรือยื้อลมหายใจให้ได้นานที่สุด จนกว่าจะมีวัคซีนออกมาค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube Thai Franchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ